ยิ่งกว่าความเร็วมากกว่าความแรง เพราะตัวจริงมีหนึ่งเดียว AIS 5G โคแอนไม่ใช่แค่เคส แต่เป็นที่สุดของอุปกรณ์เสริม iPhone สวัสดีครับอู spin9 ครับ คลิปนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับ แน่นอนครับ นี่คือ iMac ใหม่ของปี 2024 นั่นเองนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ All in One จากทาง Apple นะครับ ที่มีชื่อเสียงอย่างมากครับ iMac เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคอมพิวเตอร์จาก Apple ที่มีความสวยงามมากๆเนาะตั้งแต่ยุคที่ไม่ใช่ Apple Silicon แล้วเนาะตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้นะครับที่มีสีสันต่างๆ ให้เลือกมากมายนะครับ ยุคที่เป็น Intel เนี่ยอาจจะใช้อลูมิเนียมนะครับที่มีขนาด 21.5 นิ้วกับ 27 นิ้ว ถ้าเกิดใครจำได้ อาจจะไม่ได้เน้นสีสันแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ จนเขาเปิดตัว Apple Silicon ครับ Apple M1 นะครับก็ออก iMac มาในปี 2021 นะครับปรับโฉมใหม่ทั้งหมด บางเฉียบนิดเดียวเองจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ได้สีสันที่สวยงามมาก ๆ แบบนี้นะครับ มีให้เลือกมากถึง 7 สีด้วยกันครับ ตั้งแต่ตอนชิป M1 ปี 2021 ครับเขาเว้นไป 1 ปีไม่ได้มีชิป M2 ออกนะครับ ปีที่แล้วครับเขาอัปเดต iMac โฉมเดิมเนี่ยแหละ สีเดิมทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นชิป M3 นะครับ และปีนี้ครับอัปเกรดมาเป็นชิป M4 นะครับ โดยที่มีการ refresh สีให้มันสดใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ยังคงมีให้เลือก 7 สีอยู่ แต่ว่ามีบางสีที่ได้เป็นสีโทนใหม่นะครับ อย่างสีเขียวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสีเขียวโทนใหม่เช่นเดียวกันนะครับ มีให้เลือก 7 สีของเขาเนี่ยก็คือเขามีสีฟ้าครับ สีม่วง สีชมพู สีส้ม สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีเงินมาตรฐานนั่นเองนะครับ โดยที่ enclosure ทั้งหมดตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยยังมีขนาดเท่าเดิมดีไซน์เดิมทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวมากับ Apple M1 นะครับตั้งแต่ปี 2021 ครับก็คือเราได้ความบางของหน้าจอแค่นี้เองอะ คือมันเป็นเครื่องบางน่าใช้มากนะครับ ขนาดหน้าจอด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ 23.5 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราดูสเปคของ Apple จะถูกปัดตัวเลขขึ้น Apple จะบอกว่า iMac ใหม่เนี่ยมีขนาดหน้าจอ 24 นิ้วนะครับ แต่จริงๆแล้วขนาดพื้นที่ที่เราใช้ได้เนี่ยอยู่ที่ 23.5 นิ้ว ได้หน้าจอสเปคเดิมแหละ ก็คือสเปค 500 nit ของเขานะครับ อาจจะไม่ได้สู้แสงสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหา เพราะว่าเราใช้ iMac กัน indoor อยู่แล้ว ใช้ในสำนักงาน ใช้ในออฟฟิศ ใช้ในบ้านของเรานั่นเองนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องสว่างสู้แสงเหมือนกับ MacBook Pro ที่เราอาจจะพกไปใช้กลางแจ้งนะครับ ดังนั้นตัวนี้ยังได้หน้าจอ 500 nit อยู่สเปคเดิม แต่ได้สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรอบนี้นะครับกับรอบ M4 ก็คือมีตัวเลือกของหน้าจอแบบ Nano Texture มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Mac ใหม่ๆ บางรุ่นเนี่ยได้หน้าจอที่เคลือบสาร Nano Texture ของเขา ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกให้เป็น Nano Texture ได้เช่นเดียวกัน เครื่องนี้เนี่ยหน้าจอเคลือบ Nano Texture มานะครับ เราจะเห็นว่าแสงสะท้อนไม่เจอเลย เห็นปะ จังหวะที่ผมปรับมุมหาไฟสตูดิโอนี้เนี่ยมันก็แค่จะเป็นแสงแบบจางๆเท่านั้น ถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกตัวออปชันของ Nano Texture มาเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอกระจกเลยครับ พอเป็นกระจกนี้เนี่ยเจอแสงแบบแสงในห้องอ่ะมันก็จะชัดเจนเลยเนาะมันเหมือนกับสะท้อนมาเป็นกระจกแบบเห็นเป็น shape ของหลอดไฟเลย เจอไฟนีออนบนเพดานเนี่ยเห็นเป็นเส้นเลยนะครับ แต่พอเป็น Nano Texture เนี่ยโอ้โห แสงหายไปเยอะเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับออฟฟิศที่อาจจะมีแหล่งกำเนิดแสงเยอะๆหน่อย หรือว่าคนที่ตั้งเครื่อง iMac เนี่ยข้างๆหน้าต่างนะครับ ใช้ช่วงเวลากลางวันนี้เนี่ยสบายตาขึ้นเยอะนะครับ อันนี้แล้วแต่เพราะว่าบางคนสถานที่ตั้งของเครื่อง iMac นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สเปค Nano Texture ก็สามารถใช้งานได้อย่างคมชัดดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นออปชันให้เลือกเป็นครั้งแรกสำหรับ iMac โดยที่ต้องเพิ่มเงิน 7,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดกันต่อไปว่ารุ่นไหนเพิ่มได้ รุ่นไหนเพิ่มไม่ได้บ้างนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังครับของ iMac ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะเรียบง่ายเท่านี้เลย จะมีพอร์ต Thunderbolt 4 มาให้จำนวน 4 พอร์ตด้วยกันนะครับ เรียงอยู่ด้านหลัง ลูบๆดูเนี่ยผมยังลูบเจอบ้างไม่เจอบ้าง เวลาที่เราจะเสียบพอร์ตอะไรง่ายๆเร็วๆเนี่ยอาจจะต้องเดินอ้อมไปจะได้เสียบได้แบบตรงๆแม่นๆนะครับ เป็นสไตล์นี้ตั้งแต่ iMac ที่เป็นอลูมิเนียมแล้วเนาะ ก็คือเขาไม่อยากให้เรามองเห็นนะ คือถ้าเกิดเราดูจากด้านหน้า มันก็จะเรียบง่ายดีนะ ดู simple ดูสวยงามดีนะครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัดสำหรับอุปกรณ์บางอย่างที่เราอาจจะต้องเสียบเข้าออกบ่อยๆเนี่ยอาจจะเอื้อมดูค่อนข้างยากนะครับ อุปกรณ์ของเราที่ไม่ใช่พอร์ต USB Type C ที่ไม่ใช่ Thunderbolt นี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ hub เพิ่มเติม อาจจะต้องใช้อะแดปเตอร์เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเขาต้องการความเรียบง่ายแบบนี้นะครับ อีกฝั่งนึงเป็นปุ่ม power นะครับ บุ๋มๆเข้าไปหน่อยนะครับ ลูบดูก็เปิดปิดได้ไม่ยากนะครับ กับอีกพอร์ตหนึ่งที่ซ่อนไว้บริเวณขอบด้านข้าง ฝั่งซ้ายของหน้าจอก็คือพอร์ตเสียบหูฟัง 3.5 มิลยังคงมีมาให้นะครับสำหรับคนที่จำเป็นต้องเสียบสายแลนนะครับ ช่องเสียบสายแลนของ iMac นี้เนี่ยจะติดอยู่กับ power adapter ของเขานะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่นที่เราเลือกออปชันของ Ethernet มาเท่านั้นนะครับ โดยที่มันจะไม่ได้มายุ่งกับตัวเครื่องละ เขาใช้ตัว power adapter นั่นแหละนะครับ สามารถเสียบสายแลนเข้าไปได้เลยนะครับ พวก Data ต่างๆ ก็จะวิ่งผ่านสาย power เดียวกันเนี่ยเข้ามาที่บริเวณกลางเครื่องด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับ ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ยังคงความสวยงามสไตล์ iMac บวกกับสีสันต่างๆ ที่รอบนี้ refresh มาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สีเขียวโทนใหม่ตัวนี้น่าจะถูกใจหลายคนนะครับ เวลาที่เราเลือกสีมาของ iMac Generation นี้เนี่ย มันก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะ พวก accessory ที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างแบบคีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเลือก iMac สีเขียวก็จะได้คีย์บอร์ดสีเขียวนะครับ ได้ Magic Mouse สีเขียว หรือถ้าเกิดใครถนัดใช้ Trackpad ก็จะเป็น Magic Trackpad สีเขียว และรอบนี้นะครับ ในที่สุดครับ เขาก็อัปเดต Accessory เนี่ยให้เป็นพอร์ต USB-C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยโหคนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า Apple ขยับไป USB-C อ่ะหลากหลายอุปกรณ์ละ iPhone 15 ก็ USB-C แล้วใช่ปะตอนออก iMac M3 มายังคงใช้ Lightning นะครับกับ Accessory เจ็บปวดกันอย่างมาก รอบนี้กับ iMac M4 ยอมเปลี่ยนแล้วนะครับ ทั้ง Magic Keyboard Magic Mouse Magic Trackpad นะครับ ได้เป็น USB-C นะครับ ความเจ็บปวดที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือ Magic Mouse ถึงแม้ว่า จะเป็น USB-C แล้วนะครับ ยังคงอยู่ด้านใต้เหมือนเดิมอ่ะ ยังต้องชาร์จแบบหงายท้องอยู่อะไรกันครับ คือเปลี่ยนทั้งทีทำไมไม่เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาแซวกันทั้งโลกนะครับ ก็นั่นแหละครับ น่าจะต้องใช้ form factor นี้ไปอีกยาวนานหลายปีตามสไตล์ Apple นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนดีไซน์ง่ายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ Apple นะครับ ออกดีไซน์ไหนมาเนี่ยใช้กันยาวนานหลายปีใช้กันจนคุ้มไปเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเราจะได้เห็น Magic Mouse ที่ต้องหงายท้องชาร์จที่เป็น USB-C เนี่ยไปอีกยาวนานหลายปีอย่างแน่นอนครับ กับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องที่เข้าชุดกันเลยกับสีที่เราเลือก iMac มาเนี่ยก็คือจะมีสาย USB-C ที่เป็นสายถักนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ Lightning แล้วเนาะอุปกรณ์ต่างๆของเขานะครับ ก็จะเป็นสาย C2C แบบนี้แหละครับ แต่ว่าสายถักของเขาเนี่ยได้สีเดียวกันกับ iMac ที่เราเลือกมานะครับ ซึ่งไม่มีขายแยกต่างหากนะครับ สายสีแบบนี้เนี่ยจะมากับ iMac สีสีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นไม่มีทางที่เราจะได้สายถักแบบนี้ที่เป็นสีเขียวมิ้นท์สวยงามอย่างนี้เนี่ยกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะ อยากได้สายถักสีมิ้นท์แบบนี้จาก Apple แท้ๆนะครับ ต้องซื้อ iMac สีเขียว หรือว่าพวกสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยก็ทำสายถักออกมาได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ มีมาให้ในกล่อง และสำหรับคนที่เพิ่ม 7,000 บาทสำหรับหน้าจอ Nano Texture ที่ลดแสงสะท้อนนี้เนี่ยในกล่องจะมาพร้อมกับผ้าเช็ดรอยด้วยนะครับ นี่เป็นผ้าจาก Apple นะครับ นุ่มๆอย่างนี้เลยครับ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แหละนะครับ แล้วก็ได้ปั๊มโลโก้ Apple ที่มุมอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ match สีอะ match สีหน่อยดิ อยากได้ผ้าสีเขียว <laughs> แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเพิ่ม 7,000 บาท ที่เอาจอ Nano Texture ถึงจะได้ผ้าผืนนี้นะครับ ไอ้หน้าจอปกติมันเป็นรอยไม่ได้หรือยังไงนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปหาผ้าอื่นๆธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้มีโลโก้ Apple เนี่ยมาเช็ดจอกันเอาเองนะครับสำหรับหน้าจอกระจกทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจอ Nano Texture เราเช็ดได้ด้วยผ้าที่ให้มาในกล่องแบบนี้ครับ ของใหม่อีกอย่างหนึ่งใน iMac ปีนี้เนี่ยก็คือเขาอัปเกรดกล้องของ iMac อ่ะให้รองรับ Center Stage ครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเบื่อแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ของ Apple อ่ะก็บอกว่าเอ้ยกล้องหลายตัวทั้งในiPad เอยทั้งใน MacBook ก่อนหน้านี้เอยอ่ะก็รองรับ Center Stage แล้วเนาะก็คือสมมุติว่าเราไม่ได้นั่งอยู่กลางกล้องอย่างเงี้ยแบบเยื้องมานิดนึงอย่างเงี้ยกล้องมันก็reframe ให้แบบเราอยู่กึ่งกลางอยู่ตลอดเวลาให้กับเราคือ Center Stage ไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะไม่ต้องมาเล่าให้ฟังกันเพิ่มเติมอีกแล้ว แต่อันที่เจ๋งมากคือ Center Stage ใน iMac นี้เนี่ยรองรับสิ่งที่เรียกว่า Desk View นะครับก็คือกล้องหน้าตรงนี้มันกว้างมาก มุมที่มันถ่ายได้มันกว้างมากครับ แล้วมันก็จะจำลองเอาพื้นที่ที่อยู่บนโต๊ะของเรา หรือว่า desk ของเรานี้เนี่ยเอาไปโชว์ให้อีกฝั่งหนึ่งได้ เวลาเราทำวิดีโอคอลเวลาเราทำ Zoom Meeting อะไรพวกนี้เนี่ยทำได้นะครับทำออกมาแล้วเป็นยังไง จะมีปุ่ม Desk View อยู่เห็นปะกดเปิดปุ๊บ มันก็จะให้ set up ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเอามาโชว์นะ กด Share Desk View ครับ ตอนนี้ฝั่งสู้ชิงเห็นแล้วใช่ป่ะ เห็นโต๊ะเรา
อ่ะฮะ
เห็นมือเราแบบนี้
อ่ะฮะ
ซึ่งมัน Amazing มาก
อย่างสวยนะ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ไม่รู้เธอรู้หรือยัง iMac ใหม่เนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Nano Texture แล้วเขาให้ผ้ามาด้วย
โอ
นี่ผ้าเขาหน้าตาเป็นแบบนี้
้
คือถ้าเกิดไม่มี Desk View อ่ะเราต้องโชว์แบบนี้ใช่ป่ะ แต่พอมี
อ่าฮะ
Desk View อ่ะเราโชว์บนโต๊ะได้ เนี่ยเธอผ้ามันหน้าตาแบบนี้ แล้วเขามีกระดาษเขียนว่าการทำความสะอาดจอภาพแบบ Nano Texture เขาบอกให้ทำความสะอาดจอภาพ iMac ของคุณด้วยผ้าเช็ดที่ให้มาเท่านั้น
โอ้โห
ทำไมเช็ดด้วยผ้าอื่นแล้วมันจะทำไมครับ Apple
มันไม่สะอาดเหรอ
มันไม่สะอาด คือประมาณว่าจอ Nano Texture เนี่ยอย่าเอาผ้าอื่นมาแปดเปื้อนนะ ต้องผืนนี้ให้มาเท่านั้น ผ้าของเพื่อนก็ไม่ได้นะเธอเพราะก็บอกว่าให้ผ้าที่ให้มาเท่านั้น
นี่คือถ้าเอาโลโก้ออกเนี่ยมูลค่าลดทันทีเลยนะนั่นน่ะไหนโลโก้ขอดูโลโก้ให้ชื่นใจหน่อย
โอ้โห 7,000 บาทนี่คิดค่าผ้าไปกี่บาทนะฮะ
อื้อหือ
หรือ scenario ที่เราต้องเขียนอะแบบสมมติว่าอ่ะ เธอมาดู planner ของเราดีกว่า นี่เป็น Content Planning Journal ของเรา
เฮ้ย
คือมันสะดวกขึ้นเยอะเลยเห็นป่ะ
ของ Google อีกต่างหาก
คือเราวางบนโต๊ะปกติในท่าทางปกติได้ แล้วก็ฝั่งที่เราประชุมอยู่ด้วยอ่ะ เห็นแบบเดียวกับที่เราอยู่บนโต๊ะตรงนี้เลย คือมันเจ๋งมาก
อือหือ
อยากเห็น Content Planning ไหมของ spin9 หน้าตาเป็นไง
มาจัดมามันต้องแน่นมากแน่
นี่ จะบอกว่าเฮ้ย Planner ของ Google อันนี้ดีมาก เขาให้เรา plan ว่าสมมติเราทำ Social Media Planner จะทำ topic เรื่องอะไรใช่ป่ะ จะโพสต์วันไหนไอเดียอะไรแล้วก็อาจจะเขียนให้อีกฝั่งหนึ่งดูใช่ไหมหรือแบบว่าโชว์จอเนี่ย ไปเลยว่านี่ planning ของเราวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็เราอยากจะโพสต์อะไรวันนั้น เดี๋ยวเราแกะสติกเกอร์นี้มาแปะ นี่มีเว็บไซต์อัปเดต
ๆเฮ้ยสติกเกอร์น่ารัก
อันนี้เป็น sponsor post อยู่วันไหนบ้าง
เฮ้ย
เราจะอัปโหลด เราจะทำไลฟ์จะทำบล็อก วันนี้เราจะทำ short <laughs> วันนี้เราจะโพสต์
<laughs>
YouTube มันเห็นไปพร้อมกันเห็นป่ะ คือเราทำงานแล้วก็
แล้วมันชัดมากเออ
ใช้ฟีเจอร์ของ Desk View ที่มาพร้อมกับเนี่ย Center Stage อันนี้เจ๋ง คืออันเนี้ยรู้สึกว่า
อืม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 
ได้ใช้ประโยชน์จริงจัง เพราะว่า iMac มันแบบมันเป็นอะไรที่อยู่กับ Desktop เราอะทีนี้ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ คนคาดหวังว่าซื้อ iMac มานี่คือเครื่องแบบ all in one จาก Apple เนอะก็คือซื้อมาในกล่องเนี่ยแกะมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรแยกต่างหากละ หน้าจอก็ติดมาให้แล้วนะครับ คีย์บอร์ดมีแล้ว เมาส์มีแล้ว หรือจะเป็น trackpad ก็แล้วแต่นะครับ ตอนที่เราเลือกซื้อสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเมาส์หรือว่าจะเอา trackpad นะครับ มันพร้อมใช้งานเลย จริงๆ ผมเคยรีวิวอย่างละเอียดตั้งแต่ตัวiMac M1 แล้วนะครับ ตัวนั้นอะประทับใจมากนะ คือแค่ชิป M1 ของ Apple อ่ะ หลายคนรู้ประสิทธิภาพของ Apple Silicon เป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตอนที่อัปเกรดมาจากชิป Intel อ่ะ มันได้เรื่องประหยัดพลังงาน แล้วก็ได้เรื่องความเร็วความแรงมาพร้อมๆกันนะครับ และสำหรับตลาดของ iMac นี้เนี่ย ซึ่งเขาแบ่งชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ตลาดสายโปรของเขานะครับ นี่เป็นคนที่ต้องการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปแบบงาน ทั่วๆไปชีวิตประจำวัน web browsing งานเอกสารต่างๆนะครับหรืองานที่ไม่ต้องการ computational power แบบเยอะมากมายมหาศาล แบบที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ MacBook Pro อ่ะคืองานทั่วๆไปสำหรับคนส่วนมากอ่ะ iMac น่าจะเพียงพออยู่แล้ว รวมถึงคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องถือ Mac พกพาไปไหนมาไหนนะครับอยู่ในห้องนอนของเราอยู่ที่สำนักงานของเรานะครับตั้งทิ้งไว้เลย แล้วก็ได้ความสวยงามแบบนี้ นี่คือตลาดที่ชัดเจนของ iMac ถ้าเกิดเราอยากได้รุ่น Pro มากขึ้นนะครับเขามี Mac mini ที่ออกมาพร้อมกันที่ตัวนั้นอ่ะมีตัวเลือกของชิป M4 Pro ให้เลือกแยกต่างหาก แล้วก็อาจจะไปใช้กับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือว่าความละเอียดสูงกว่าตัวนี้นั่นเองนะครับดังนั้น iMac เนี่ยชัดเจนมันคือ all in one computer เนอะเราแทบจะเลือกสเปคอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขาเลยมีเฉพาะชิปมาตรฐาน M4 มาให้ แต่ประสิทธิภาพของ M4 นี้เนี่ยมันก็วิวัฒนาการมาตั้งแต่ M1 แล้วใช่ป่ะ คือมันก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆ M2 M3 M4 ใช่ไหมครับ M4 มาตรฐานตัวนี้เนี่ยบางแอปพลิเคชันที่ผมทำการ benchmark เนี่ยมันแรงกว่า M1 Pro หรือ M1 Max ซะอีกนะ คือตัวพื้นฐานของ M4 นี้เนี่ยไปแรงกว่าตัวแรงแทบจะที่สุดของ M1 คือ generation แรกตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาซะอีกนะครับ ดังนั้นมันเกินการใช้งานของคนส่วนมากครับ คือแอปพลิเคชันทั่วๆไปงานเอกสารทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งงานตัดต่อวิดีโอที่ไม่ได้ซับซ้อนมากเกินไปนี้เนี่ยมันเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าโอ้มันชิป M4 ธรรมดาเองนะครับไม่ใช่ M4 Pro หรือ M4 Max ด้วยซ้ำไปนะครับมันจะเพียงพอกับการใช้งานของเราไหมผมยืนยันได้เลยว่าเพียงพอกับการใช้งานของคนส่วนมากนะครับแม้กระทั่งเราตัดต่อวิดีโอ 4K ก็ตามนะครับมันรองรับได้อย่างแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่ Apple เขาตั้งใจอยู่แล้วว่า iMac นี้เนี่ยจะไม่ได้มีชิปอื่นให้เลือกมีแค่ M4 ให้เลือก และต้องเพียงพอต่อการใช้งานของคนส่วนมากนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครละเอียดมากขึ้นละอยากจะกดเข้าไปสั่งซื้อละในหน้าเว็บของ Apple เองเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 44,900 บาท เราจะได้ชิป M4 ที่ไม่เต็มประสิทธิภาพแหละ M4 ของ iMac รุ่น base สุดเลยนะ 44,900 บาทเนี่ย เราจะได้ CPU 8 core กับ GPU 8 core ครับ ถ้าเกิดอยากได้เต็มประสิทธิภาพของตัว base ของ M4 นี้เนี่ย จะต้องเพิ่มเงินนิดนึงไปเอารุ่น 51,900 บาทนะครับ ถึงจะได้ CPU 10 core กับ GPU 10 core ครับ กับอีก1 remark ก็คือในรุ่น base ในรุ่นเริ่มต้นน่ะ 44,900 บาทอ่ะ เราจะได้พอร์ตด้านหลังตรงนี้เนี่ยแค่ 2 พอร์ต ถ้าเกิดอยากได้ 4 พอร์ตเต็มที่แบบนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่รุ่น 51,900 บาท หรือว่ารุ่น CPU 10 core GPU 10 core ขึ้นไปนะครับ แต่สิ่งที่ดีขึ้นมาหน่อยในปีนี้ก็คือไม่ว่าเราจะซื้อรุ่นไหนจะซื้อรุ่นเริ่มต้นเลยก็ตาม RAM ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น RAM 16 กิกไม่มีขาย Mac ที่เป็น RAM 8 กิกอีกแล้วนะครับ รอบนี้ที่เขาประกาศเปิดตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iMac Mac mini MacBook Pro MacBook Air นะครับไม่มีรุ่นที่เป็น RAM 8 กิกแล้วนะครับ เราซื้อรุ่นเริ่มต้นรุ่นราคาถูกที่สุดใหม่ในวันนี้เนี่ยจะได้ RAM 16 กิก อ่ะนี่ก็คือ iMac ใหม่นะครับที่อัปเกรดขึ้นมา refresh ขึ้นมาในปีนี้ใช้ชิปใหม่ล่าสุดอย่าง M4 นะครับแล้วก็ refresh สีขึ้นมาให้มันสดใสมากขึ้นนะครับผมยังคงยืนยันว่า iMac เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สวยที่สุดจาก Apple อยู่เนาะผมคิดว่าในบรรดา Product Apple ทั้งหมดใน Line Up ตอนนี้เนี่ยถ้าเอาเรื่องดีไซน์เนี่ยตัวนี้กินขาดนะครับตั้งแต่ออกมาปี 2021อะที่ refresh มาเป็นโฉมนี้เนี่ยคือน่าจะถูกใจหลายคนอย่างมากอะนี่คือแบบสิ่งที่ represent ความเป็น Apple Design ได้ดีที่สุดละใน Line Up ปัจจุบันของเขานะครับมันบางเฉียบมันแบบสีสันต่างๆนะครับรวมถึง accessory ต่างๆด้วยนะครับอัปเกรดรอบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากขึ้น complete มากขึ้นนะครับได้ชิปที่แรงตามยุคตามสมัย แต่ว่าสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือเนี่ยแหละครับ accessory ที่อัปเกรดมาเป็น USB-C ทั้งหมดละนี่เป็นการปิดฉาก Product ใหม่ของ Apple ที่จะไม่มีพอร์ต Lightning ขายอีกแล้วนะ เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับว่าพอร์ตมาตรฐานทั้งหมดของ Apple เนี่ยจะต้องเป็นพอร์ต USB-C แบบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่เล็งอยู่ว่าอยากได้คอมพิวเตอร์ all in one แล้วก็โอเคกับการใช้ Mac นะครับไม่ได้พกพาไปไหน iMac ยังคงเป็นคำตอบสุดท้ายอยู่ของเรานะครับ นี่คือเอาไปวางปุ๊บห้องสวยเลยทันทีอ่ะอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่อัปเกรดมาใช้ iMac โฉมนี้แล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นiMac M1 หรือ M3 เมื่อปีที่แล้วก็ตามนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็น M4 ก็ได้มันใกล้เคียงเดิมแหละนะครับดีไซน์ก็เป็นดีไซน์เดิม แต่ถ้าเกิดใครยังใช้ iMac ตัวที่เป็นชิป Intel 27 นิ้วก็ตาม หรือตัวที่จอเล็กกว่านี้ 21.5 นิ้วก็ตาม มาตัวนี้แฮปปี้มาก ๆ อย่างแน่นอนนะครับคือมันเป็นการอัปเกรดใหญ่เลยแหละ ถ้าเกิดเรามาจากชิป Intel นะครับใครมาจากจอ 27 นิ้วอาจจะรู้สึกว่าจอมันเล็กลงมานิดนึง compact ลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครมาจากจอ 21.5 เนี่ยโหมาตัวนี้เนี่ยยืนยันได้เลยว่าแฮปปี้อย่างมากนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถไปดูของจริงได้ที่หน้าร้าน Apple Store รวมถึงตัวแทนจำหน่าย Apple ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมีวางขายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับราคาเริ่มต้น 44,900 บาทสำหรับสเปคตัวเริ่มต้นของเขาเลยก็คือได้CPU 8 core GPU 8 core แล้วก็ด้านหลังมี 2 พอร์ตนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้สเปคเต็มหน่อยอัปเกรดทั้งทีเนี้ยกัดฟันเอาอีกนิดนึงนะครับ 51,900 บาท ได้ตัว CPU 10 core GPU 10 core แล้วก็ได้พอร์ตด้านหลัง 4 พอร์ต ก็จะได้ประสิทธิภาพเต็มที่ใช้งานต่อไปได้อย่างยาวนานนะครับใจดีหน่อยรอบนี้ก็คือแรมพื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นสุดเลยถูกสุดเลยได้แรม 16 กิกแล้วนะครับแต่ SSD เริ่มต้นยังได้แค่ 256 กิกอยู่นะครับถ้าเกิดใครใช้ไม่พอก็อัปเกรดตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่ามาอัปเกรดทีหลังลำบากอย่างมากนะครับก็มีตัวเลือกของ 256 กิก 512 กิก 1 เทสูงสุดที่2เทราไบต์ราคาก็เพิ่มเติมตามสเปคที่เราใส่เข้าไปนั่นเองนะครับก็นี่คือ iMac M4 ครับที่ refresh มาใหม่ในปีนี้ครับผมอู spin9 ครับแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ